สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมขอต้อนรับสู่เกม Plague Tale Innocence นะครับ part ที่ สิบห้า แล้วครับทุกคน ผมอยากรู้ว่าตอนนี้อามิเซียเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นห่วงอามิเซียมากที่สุดเลยตอนนี้ คิดถึงอามิเซียมากๆ คิดถึงเด็กสาวตัวน้อยตัวโตๆที่วิ่งเล่นอยู่รอบรอบๆแถวนี้กับฮิวโก้น้อย ผมไม่รู้ว่าอามิเซียเป็นยังไงบ้างทุกคน ผมไม่รู้ว่าหนูที่โดนกินนี่คือโดนกินในฝันจริงๆ หรือว่าสลบไปหรืออะไรยังไงกันแน่ ผมไม่รู้เลยสักอย่างอะตอนเนี้ย แล้วอยากรู้มากว่าอามิเซียเป็นยังไงบ้างอะได้โปรดส่งอามิเซียกลับมาเถอะฮะยังอยู่ แปลว่ายังอยู่ ภาพกลับมาอย่างนี้ นี่ไง กลับมายังอยู่เฮ้ย ยังอยู่เฮ้ย
Oh,
โอ้ย
Amicia!
อามิเซีย
She's awake!
เธอตื่นแล้ว
Stay calm, Amicia.
ใจเย็นไว้อามิเซีย
Arthur and I tracked you down, but
อาเธอร์ and I ตาม
You disappeared for three days, Amicia.
ไออา เธอร์กับฉันตามเธอไป
You almost died.
เธอสลบ ไปตั้งสามวัน เธอเกือบ ตายแล้วนะ
We were so worried.
เราเป็นห่วงกับเธอมากเลย
Hugo.
ฮิวโก้
Leave me alone.
ปล่อยฉันไป อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ยน้อง หนึ่งเดือนต่อมาหลังจากนั้นนะครับ
Come on, stop dreaming.
ไปเร็ว เลิกฝันได้แล้ว
The others must be up.
พวกเขาน่าจะ
The rats will be coming.
ไอ้พวกหนูกำลังจะมาแล้ว
We need to light the fires.
เราต้องจุดไฟ
I want it.
อ้าย
Come on!
ฉันต้องการให้มันใช้ได้ เร็วสิ
Please open, will you?
ได้โปรดเปิดเถอะ เก็บของก่อน
Is the lock still frozen?
มันล็อกมันยังแข็งตัวแข็งตัวอีกงั้นเหรอ
Yes,
ใช่แล้ว
it's a tough winter this year.
มันแย่มากเลยใน
Anyway, how was your nap?
หน้าหนาวปีนี้
Feeling better?
เอ่อหลับแล้วไอ้
A little.
Did you
นอนหลับแล้วเป็นขึ้นเป็นเป็นไงบ้าง
dream of him again?
Yes.
ฝันถึงเขาอีกแล้วหรือเปล่า
I think Roderick is working in the yard.
I'm going to prepare a special brew of Saint John's wort for you.
That's all right, Lucas.
เออได้เลยลูคัสไม่ต้องการหรอกไอ้ฉันไม่ฉันไม่
I don't need it.
เป็นไรหรอก
I miss him, that's all.
ฉันก็ แค่คิดถึงเขา
I have to
ฉันก็แค่
accept that he won't be coming back.
เอ่อยอมรับว่าเขาไม่กลับมาแล้ว
Amicia, you're going to be all right?
อามิเซียเธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม
I'm going to go see the others.
ฉันจะไป เจอคนอื่นๆนะ
Oh, can you tell Melly about
บอกเมลี่ได้ไหม
The chest, of course.
เรื่องเกี่ยวกล่อง น่ะได้เลย
Melly's going to say something like, you should just piss on it.
เมลี่ ต้องบอกว่า
But it's way too cold for that.
น่าจะ โกรธกับเรื่องมันแน่ๆ โอเค งั้นเราเดินหาไปหาเมลี่ใช่ไหมครับ
Ugh, I can't feel my feet.
เออฉันไม่ได้ฉันไอฉันไม่รู้สึกนิ้วของฉันเลย
You're lonely too, aren't you?
เธอก็โดดเดี่ยวเหมือนกันงั้นเหรอ
Come on, cheer up.
อ่ะ
One more day.
อ่าก็แค่อีกวันหนึ่งนะ มีอะไรนะ ให้กำลังใจตัวเองไว้ ผมว่าเราน่าจะคราฟของได้ปะ เราคราฟของก่อนแล้วกันนะ เพราะเหมือนมีอะไรให้คราฟเต็มเลยครับ มีหนังสัตว์ตรงนี้ เพราะว่าของที่เก็บมาก็เยอะอยู่ นี่ไง เก็บไอ้พวกโอดิสได้มากขึ้น แต่ผมอยากได้พวกนี้ด้วยอ่ะ มันจะได้โอขาดอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ขาดหนังสัตว์ ยากเลย ไปเดินหารอบๆก่อนได้ไหมเนี่ย
We've never had so many apples.
เราไม่เคยมีแอปเปิลมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
Hugo would have made himself sick with them.
ผมว่าเราฟาร์มของได้อีก มันมีให้ฟาร์มเยอะเลยครับ โอเค ต้องไปหาเมลี่ด้วย
These things.
อันนี้
I remember each place.
ฉันจำทุกๆที่
Each moment.
ทุกๆสถานที่ ไอ้ทุกๆ ทุกๆความทรงจำ นี่คืออะไร ของให้ฟาร์มใช่ไหม มีหนัง แล้วก็ทางบันไดลง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาเมลี่มีข้าวกินด้วยปะมีซุป
The soup. Whose turn was it?
ใคร
Melly?
เมลี่ ใครเป็นคนทำงั้นเหรอ
<laughs> No, it doesn't smell peppery enough.
เมลี่เหรอ คงไม่ได้ ไม่ได้กลิ่นอะไรนะ พริกไทยมากขนาดนั้น ได้แล้วครับ อันนี้เราจะสร้างอันนี้แล้วกันนะทุกคน จะได้มีเสียงเบา เราจะได้เบา เบาเสียงลงนะครับ ชึบ
This should make things a little easier.
อ่ะ อันนี้น่าทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะ โอเค เราจะไปเดินหาเมลี่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไง โอเคนะทุกคน คือผมหนีแอบไปฟาร์มมานิดนึง ก็คือได้ ได้ดอกไม้มาให้น้องนะครับ แล้วก็รู้ว่าสองคนนั้นเขาทะเลาะกันอยู่ข้างนอก <laughs> สองคนนี้นี่หมายถึงเอ่อเจ้าพี่น้องนั่นนะเมลี่กับน้องชายนางนะครับ โอเคเราไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
Oh, <laughs> um,
เฮ้ย
hello, Amicia.
สวัสดีอมิเซีย
Hey.
เฮ้ย
Sorry, am I interrupting?
เอ่อฉันขัดจังหวะหรือเปล่า
Uh, no.
ไม่
Arthur was just saying he wants to leave.
อาเธอร์ก็แค่เขาบอกว่าเขาจะต้องการจะไปน่ะ
Again.
อีกแล้ว
Come on!
เอาน่ะ
I want us to stay alive, that's all.
ฉันอยากให้ พวกเรารอดนะ ก็แค่นั้นแหละ
Like we've always done.
ทุกทุก
Listen,
เอ่อ มันก็อย่างนั้นแหละ
it'll be dark soon and we have to light the fires.
เอา เอาว่าฟังนะ ก็คือเรา ต้องมันจะกันมืดแล้ว
Can you help me, Arthur?
เพราะ ฉะนั้นก็
Go on. Try not to annoy the hell out of her.
เอา ให้อาเธอร์ช่วยนะครับจุดไฟประมาณนั้น
Why would I do that?
ทำไมท่านถึง ช่วยล่ะ
Because you're a pain in the ass, that's why.
ว่าเธอติดหนี้เรา
Oh, Lucas needs help with his chest.
อยู่ยังไงล่ะ ลูคัส ต้องการช่วยเรื่อง
Yeah, right.
เอ่อกล่องด้วยนะ
He just wants to see me, that's all.
เปล่า เขาแค่ต้องการเจอฉันน่ะ ไม่ใช่ อะไรหรอก
All right.
โอเค
Ready when you are, Amicia.
อ่ะ บอก บอกฉันเมื่อพร้อมนะ อมิเซีย โอเค เราฟาร์มมาหมดแล้วนะครับ มีผมเห็นเรื่องแสงตรงนี้ นั่นแหละ และตรงนี้อีกนิดนึง และ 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 และอะไรอีก แป๊บหนึ่ง เราจะเดินเล่นก่อนเรื่อยๆ <laughs> บ่นอะไรน่ะ โรดิกบ่นอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมเห็นตรงนี้ แล้วก็ หมดแล้วปะ
Hell made this damn mechanism!
โรดิกบ่นอะไรไม่รู้ โรดิกอย่าพูดเยอะสิ เหมือนเราต้องเตรียมจุดไฟนะครับ เราจะไปบอกเอ่อน้องชายนางก่อนแล้วกัน
You're supposed to move!
ทะเลาะทะเลาะกับตัวนั่นอะไรนะเขาเรียกอะไรอะตัว ตัวจุดไฟไอ้ตัวตัวไขลานนะครับ โอเค มาพร้อมแล้ว โห บ่นไปในนี่เลย
Come on, let's get the braziers in place, starting with...
มันว่าเราจะ ไอจัดให้มันไอ
That one.
อะไรนะให้มันอยู่ในที่ในทาง
Yes, I know. We've been doing the same routine for weeks, Amicia.
ก็เริ่ม เริ่มอันแรกก่อนแล้วกัน เราก็ทำแบบนี้ มาเป็นอาทิตย์แล้วอ
I'm sorry, it just helps me sleep better knowing the pit is secure at night.
มิเซีย ก็แค่ ฉันรู้สึกว่าฉันนอนไม่ค่อย มันทำให้ฉันนอนหลับในตอนกลางคืนน่ะ หมายถึงการจุดไฟใช่ไหม
So, um, what's up?
แล้วอะไรก็เหรอ
I feel old.
ฉัน รู้สึก แก่ลง
You look pretty good for an old person.
<laughs> เธอก็ดูดีสำหรับคนแก่นะ
Listen, I don't know your brother that well, but...
ฉันไม่รู้ นอกจากชายเธอหรอกนะ
He would like you.
แต่ว่าเ
Really?
He saved us.
ขาน่าจะชอบเธอนะ
You were captured, you managed to escape.
คุณช่วยพวกเรานะ แล้วให้เรา
<laughs> You're like a hero from a book or something.
หนีจาก ให้เราหนีจากพวกนั้นได้
Hero.
คุณอะเป็น เหมือนฮีโร่เลย
But he would have been sad to see you leave.
Ah.
เออฉันเสียใจนะที่จะเห็นคุณไปนะ แหมมาแอบจีบกันอยู่ตรงนี้นี่เองฮะอุ๊ยไม่ต้องดันกลับ จะดูหน้าเฉยๆแล้วจะดันไปไหนเนี่ย
There you go.
เอาละ ได้ละ จุดไฟ เผา
You really like your Ignifer, don't you?
ดูเหมือนว่า
I have a thing for fire.
คุณจะชอบสิ่งที่มันจุดไฟได้
All right, <laughs> if you say so.
ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องจุดไฟนี้มากเลยนะ
Uh, is everything all right, Roderick?
เฮ้ย ทุกอย่างโอเคป่ะโรดิก
Fine!
ทุกอย่างปกติดี
Thing is going to work!
ก็ไอ้แค่นี้มัน ใช้งานไม่ค่อยได้
Hey, calm down! If you break everything...
ใจเย็นๆ ถ้าพังมันก็ คุณจะพังมันนะ
And there you go.
นั่นแหละได้แล้ว
Now the braziers will stay put.
เบเซียใช้ได้แล้ว
The Roderick method. Random, but effective.
Ha ha! Try it!
<laughs> I intend to.
โหหนู ข้างล่างเลยครับ เราต้องปีนขึ้นมาข้างบนใช่ไหมอ่า แปลว่าเราต้องใช้อันนี้ โอเค ไหนดูซิ จะหมุนยังไงได้
Right.
บ้าง
You take that one. I'll look after the other brazier.
เธอใช้อันนี้แล้วก็เดี๋ยวฉันจะไปดู อันอื่นนะ
Whenever you're ready.
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอก เออรันดิกหน่อย
Hey, are you all right?
เฮ้ยเธอโอเคปะเนี่ ย
Uh, yes.
ก็โอเคนะ
Why?
ทำไมเหรอ
That was pretty uh, intense.
Oh, the kicking, you mean?
อินเทน แปลว่าอะไรวะ อ๋อ หมายถึงเตะที่
My father was like that.
เตะเหรอ พ่อของฉันก็ชอบแบบนั้นอะ
I'm just carrying on the tradition now he...
ฉันก็แค่ทำตามประเพณีของเขา แล้วตอนนี้เขา
Anyway,
ยังไงก็ตาม
how about you?
แล้วคุณล่ะ
Oh, <sighs> I'm all right.
ก็ โอเคนะ
I miss the kid too.
ฉันคิดถึงเจ้าเด็กน้อยเหมือนกัน
Hey, you know what? We could always extend the search area.
รู้อะไรไหม เราจะค้นหาพื้นที่รอบๆก็ได้
Roderick,
นะลอดิก
there's no point.
มันไม่มีประโยชน์หรอก
It's been a month already.
มันเป็นเดือนแล้วนะ
Let's...
เอาเป็นว่า
let's just get the pit ready for the night.
เราจัดการคืนนี้ให้เรียบร้อยกันดีกว่า
All right.
ได้เลย
Arthur wants you all to himself, is that it?
อาเธอร์ต้องการให้เธอ ช่วยใช่ไหมล่ะ
Just shut it, will you?
<laughs> หุบปากเลย
Dearest Amicia,
เดียอามิเซีย
allow this forlorn brigand to steal thy heart.
เดี๋ยวคุณน่ะขโมยหัวใจของผมไป
Go take a bath. You stink.
ไปอาบน้ำไปเหม็นแล้ว
How sweet a minstrel thou Makest.
<laughs> อะไรเนี่ย มีคนแซวด้วยไหมโอเค เราจะใช้อันนี้นะครับ
Let's go and make sure the brazier's right up to the edge.
เอาเป็นว่า อ่า ให้
Nobody's going to be able to climb out of that pit.
ไอเนี้ยมัน
The system is here for a reason.
ไปถึง เอจอะไรวะ
The system won't stop trained soldiers.
Arthur, Mélie is tired of running.
อาเธอร์ เมลี่เหนื่อยแล้วที่วิ่ง น่ะ
Mélie and I are not people like you.
เมลี่กับฉัน ไม่ใช่คนแบบเธอนะ
Perhaps Mélie isn't like you either.
แต่ว่า
All right, I get it.
บางทีเขาอาจ จะไม่ใช่คนแบบเธอเหมือนกัน ด้วยก็ได้นะ
You handle the brazier on the ramparts. I'll handle these ones.
ก็เราจุดใช่ไหมอ๋อไปเราต้องไปดันอันนั้นครับ น่าจะต้องดันมาให้อีกฝั่งหนึ่งเอ่อโอเค เราต้องไปฝั่งนี้กันนะ ผมมีหอกเห็นของข้างล่างด้วย เราจะลงไปดันอันนั้นนะครับ เพื่อให้มันอยู่ตรงร่องรอย เรากอกอไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรมั้ง ผมกอไปแล้วกัน ผมจะฟาร์มด้วย
Stop laughing. It's not funny.
เหมือน สองคนนี้เขาจีบกันอยู่เลยอะ
Imagining you pushing a cow.
ไอ้ ลูคัสกับเอ่อเมลี่นะครับ
The rats were everywhere.
เหมือนเราก็จีบกับ <laughs> น้อง
Right, I finished.
เมลี่อยู่เนี่ย ได้เลยตรงนี้เสร็จละ
Something wrong?
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เดี๋ยว หนูขึ้นมาแล้ว โอ้โห มาจากไหนเยอะแยะวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเยอะไปเปล่าวะ เหมือนมันจะล้นเลยอะ โอ้ไม่นะแย่แล้ว ทุกคนหนูมันขึ้นมาเยอะมากถึงขั้นแหลก โอ้โห มันพังหมดเลยวะทุกคน แย่แล้วตอนเนี้ย อ่าบ้านถล่มแน่ครับ
There are way too many.
พวกมัน มีเยอะเกินไปอ่ะ อาเธอร์ อามิเซีย
Run! Get inside!
วิ่งไปเลย กลับเข้าไปข้างใน งานหยาบแล้วแล้
How can they get above float? That's never happened before.
ว พวกมันลอยขึ้นมาจากไหนนะ มันไม่เคยเคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อน ฉันไม่ เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย
The ladder in the red area. If we can reach it, we'll be able to get to the tower.
Use your brazier.
เอ่อมันอยู่ในฝั่งแดงเราจะขึ้นไปได้ไง
Wait for you on my side.
ใช้เบอร์เซียอะไรวะ แปลว่าเราต้องจุดไฟนี้ก่อนผมว่า โอเค อ่ะซุป ดันมา
Brazier's in place. Get over here.
เราต้องดันไปครับ
They're regrouping.
พวกมันมาอีกแล้ว
They're going to put the fires out.
พวกมัน รวมรวมกลุ่มกัน พวกมันจะจัดการไอ้พวกมันจะทำลายไฟ
I, I, there's nothing I could do.
ฉันทำอะไรไม่ได้เลย
I've done it before.
ฉันเคยจัดการมาก่อนนะ ฉันเคยทำมาก่อน โอเค เพราะฉะนั้นฟาร์มให้ไว ฟาร์มให้ไว ฟาร์มให้ไวเลย
Oh, no, no, quick!
หื มเร็วเร็วเร็วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว เออพอดีเลยครับ อ่ะได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่
Ah! Yeah,
อ่าพวกมันโผล่มาอีกแล้ว
I have to get to the one on the red.
พวกมันทำลายบันไดแล้ว ฉันต้องไปอีกทางนึง
Holy shit! I thought you said this place was secure!
It used to be.
มันก็เคยเป็นอย่างนั้นน่ะ
Not good. This is not good.
อะไรเคยเป็นอย่างนั้นวะ
I have to get to the ladder in the red area, or I'll die here.
ฉันต้องขึ้นไปบันได ที่สีแดงก่อนที่
I'll get the brazier your way.
ก่อนที่ทุกคนจะ ตาย
Try to reach it!
All right, I'm counting on you.
ฉันอ่าพึ่งเธออยู่นะ อ้ายผมจุดผิด เออ
More of them!
มันเยอะมากทุกคน เดี๋ยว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 ผมจุดไฟตรงนั้นก่อน กับจุดไฟโอ้โหโอ้โห
There's a lit brazier here.
นี่
Take cover!
ชัดเยอะแล้วนะ เอออีกนิดนึงอีกทีนึง เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
Here we go. I'll get you to the ladder.
เออครับของก่อนก็ไม่ได้
Nine, faced worse before.
มันแย่กว่าเดิมอีกนะเนี่ย เออ มาจากทางไหนอีกวะเนี่ยโอ้โอ้แหลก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 
Hang in there. I'll move the other one to you.
Please hurry!
อุ้ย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 มาไงวะ
Yeah,
เออ
more swarms of rats.
หนูมามาอีกแล้วอามิเซียเห็นแล้ว เราต้องเข้าไปซ่อนไหนวะ
Don't worry, I'll get you out of there.
เออ เออเกือบแล้วโอ้โหแทบกั้นหายใจแทบกั้นหายใจแทบกั้นหายใจ ไหนอีกวะเนี่ยมาอีกเหรอ มาอีกเหรอมาอีกเหรอ ดีว่าฟาร์มไว้ก่อนอ่ะดีว่าฟาร์มไว้ก่อนอ่ะฮะ เออ
One by one, one
โอ้มัน แย่มาก
by one.
ก็แค่ทีละทีละมาทีละคน มา ทีละคนไม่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 โอ้โหเฉียวตายเฉียวตายเฉียวตายมาก
Yeah, you're there.
ไปยังไงวะเนี่ย อ๋อทางนี้ทางนี้
At last. Good Lord, I thought we'd never make it.
โอ้ย อย่างน้อยฉันไม่นึกฉันไม่นึกว่าจะทำได้แล้วเนี่ย
Right. Yes, thanks. It's up to you now.
ได้เลยตอนนี้ขึ้นอยู่กับเธอแล้ว
On your side.
I'll get you there.
เอาอาบิเซีย
How are you doing?
ตอน
All right.
ฝั่งของเธอน่ะ
I prefer being here than down there.
What the hell is going on, Amicia?
ฉันขออยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงข้างล่างนั่นนะ
Before, but never like that. How come?
มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเป็น
How do I know?
ไปได้ไงล่ะ
But it was almost like they were uh, attacking.
ฉันคิดว่าพวกมันน่าจะโจมตีพวกเราอยู่นะ
Rats, not the English army.
พวกมันเป็นหนูนะ ไม่ใช่ก
But they know
ลุ่มคนอังกฤษ นะ
what they're doing.
Shit!
I've only seen it once before.
Knew we should have got out of
ฉันคิดว่าพวกมันน่าจะรู้ว่าทำอะไรอยู่ นะ
At the domain.
Amicia, I think I need your help.
อามิเซียฉันว่าต้องฉันต้องการให้เธอช่วย
I'm a bit worried about this.
ฉันเป็นห่วงเรื่องนี้มากเลย
I can't go any faster.
ใช่เป็นห่วงแกเหมือนกันเนี่ย มาตามมา เราต้องดันให้เขาขึ้นมาครับ อ่ะ ไอ้ฝั่งนี้มากกว่า มาเร็วอาเธอร์ไออาเธอร์ปะวะชื่ออะไรวะลืม น้องเมลี่น้องเมลี่อ่ะเรียกน้องเมลี่แล้วกัน เฮ้ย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  ผมว่าไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เร็วหน่อยก็ดี เร็วหน่อยก็ดีอามิเซีย นิดนึงเนี่ยจะถึงแล้ว
More of them! I really want a piece of
โอ้มันมาอีกแล้ว
I don't believe it. What's happening? Why now?
เออเดี๋ยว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 อย่าดับไฟอย่าดับไฟ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
I'm here! We're nearly there!
ถึงละ
Come on!
มาเร็วขึ้นมา ขอบคุณนะ คุณได้รับสมควรได้รับเหรียญ ตาเลยแหละ
Come on, let's go join the others inside.
เออ
I hope they're all right. If the rats have got in.
Amicia, they're not kids anymore.
อามิเซีย พวกมันพวกเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ
I don't want to take any more risks.
ฉันไม่ต้องการเสี่ยง อีกต่อไปแล้วนะ
I'm not going to lose anyone else.
ฉันจะไม่เสีย ยอมเสียใครคนใดคนหนึ่งไป
What I'd really like is to be as far away from here as possible.
เราควรที่จะออกห่างให้ไกลจากที่นี่ที่สุดเลย
Well,
ของแทบหมดตัว โอ้โห
Are you all right?
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
What the hell is going on?
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
Arthur, did you get bitten?
อาเธอร์
No.
โดนกัดหรือเปล่า ไม่
We have to get out of here.
เราต้องออกจากที่นี่นะ
The castle was made to resist.
พวก
Lucas, there were never so many before.
พวกไอ
This is not a simple infestation.
ไอที่ที่มันโดนสร้างมาเพื่อให้ ป้องกันเอาไว้นะ
What the hell is it then?
มันแล้วมันเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ หนูมันพังเข้ามาแล้วครับ
This way!
เฮ้ย
Quickly!
เดี๋ยว ทำไมมา เป็นอย่างนั้นน่ะแปลว่ามันควบคุมหนูได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ออกมากับฮิวโก้ จริงปะเนี่ย
Go
ไป
and do what has to be done.
ทำในสิ่งที่ต้องควรจะทำ ฮิวโก้ไม่เอานะลูก อย่ามาหักเหลี่ยมโหดแบบนี้ ไม่เอาลูกฮิวโก้
Come on.
มาเร็ว โอ้โห เอามาฆ่ากันชัดๆเลยเนี่ย โคตรบีบหัวใจฮิวโก้
It was
นั่นคือเขาเมลี่เธอทำอะไรเนี่ยต้องเปิดประตูนะ
It was Hugo! Don't budge! What have they done to him?
มันโดนปิดเอา ไว้อะ
The rats! He, he, he was...
พวกหนูเขา
He can control them,
เขา
yes, with the macula.
เอ่อเขาควบคุมมาคิล่าได้แล้วใช่ไหม
Where does that go?
Don't panic.
ตรงนี้มันพาไปไหนเนี่ย
The castle was designed for this kind of situation.
อย่าแตกตื่น
Your castle's falling apart.
ไอ้ที่นี่มันโดนสร้างมาไว้ให้มัน
Getting through the defenses like a knife through butter.
หนี ได้น่ะ เดี๋ยวแปลไม่ทันเลยเนี่ย
Listen, I have to talk to Hugo.
เอาเป็นว่า
I can...
ฉันต้องคุยกับฮิวโก้ฉันคิดว่า
We have to get out of here.
เราต้องออกจากที่นี่ก่อนอามิเซีย
Amicia, he's right.
เขาพูดถูก
Go through!
เข้าไปเลย
No!
ไม่นะ โอ้โห อาเธอร์ เรียบร้อยโดนซัดหน้า ผู้หญิงก็ไม่เว้นเว้ย ไอ้นี่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วนะ ทำงานซะ
Hugo!
ฮิวโก้
Hugo!
ฮิวโก้ ฆ่าเธอ
Or I will kill your mother.
ไม่งั้นฉันจะฆ่าแม่ของเธอหน้าต่อหน้าของเธอซะ
It's me,
ฮิวโก้ฉันเองนะ
Amicia,
อามิเซีย
your sister.
พี่สาวของเธอไง
Kill her, child.
ฆ่าเธอซะ
Maybe Vitalis will keep you by his
ไม่งั้นวิทิเลสเนี่ยจะให้เธอเก็บเธอไว้ Step back from Nicholas ถอย หลังฮิวโก้
Hugo, no!
Go on, child.
ไม่นะ
She means nothing to you now.
อนาน เด็กน้อย เธอไม่มีอะไรเธอไม่มีความหมายกับเธอแล้วตอนนี้
Looking for you everywhere!
ฉันหาเธอตลอดช่วงเวลาเลยนะ
Cross the damn threshold barrier!
ฆ่ามัน ซะ
Don't listen to him, Hugo!
อย่าฟังเขาฮิวโก้ เอ้ย พอได้แล้ว
I'll let your rats have her.
ฉันจะ ให้หนูกินเธอซะ
Don't touch him, you bastard!
อย่าจัดเขานะอย่าจับเขานะไอ้
Bastard! Gave himself up because you betrayed him.
ชั่ว เพราะว่าเขา
Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the Mac.
ชั่วเพราะว่าเธอน่ะหักหลัง เขายังไงล่ะ ขอบคุณเขานะ ที่ตอนนี้เขาสามารถควบคุมมาคิล่าได้แล้วไม่ฮิว โก้
Hugo is the only carrier!
ฮิวโก้เป็นแค่พาหนะเฉยๆไม่แต่ว่า
What? Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor!
เลือดตอนเนี้ย ขอให้มันหลั่งไหลให้สู่แกรนด์ควิซิเตอร์ จัดการเลย เออ โดนเผาในโลกซะ
We got that bastard!
เราฆ่ามันได้
Amicia.
อามิเซีย ฮิวโก้ ไม่เอานะลูก
Arthur, go make sure he's dead.
อาเธอร์ ทำให้เขาแน่ใจว่าเขาตายนะไปดูไปเช็ค
I have to speak to Hugo.
เขาไปเช็คเขาหน่อยว่าฉันต้อง คุยกับฮิวโก้น่ะไป
Go ahead.
เลย
I'll take care of him.
ฉันจะจัดการเขาเอง
Hugo?
ผมไม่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 ตายง่ายๆแน่เลยฮิวโก้
Hugo!
ฮิวโก้
I just want to talk to you.
ฉันต้องการคุยกับเธอนะ
He can't hurt you anymore, Hugo.
เขาทำร้ายเธอต่อไปไม่ได้แล้วฮิวโก้ดูสิ
Look!
ซัดมันแรงๆเอาหน้าเอาหัว ให้ยุบ
All right, all right.
ได้เลยได้เลย
I won't move.
ฉันจะไม่ขยับนะ
You come here.
มานี่นะ
Come on.
มาเร็วสิ
You lied to me!
คุณก็พี่โกหกฉัน
No!
ไม่นะ
No!
ไม่ไม่ไม่ฉัน
Hugo,
ฮิวโก้
I was trying
ฉันพยายามที่
to protect you.
จะปกป้องเธอนะฉัน
Please!
ได้โปรด
No?
พี่โกหกฉัน ไม่นะ อามิเซีย โอ้ยโล่งอกไป
You did it.
เธอทำได้แล้ว
You passed.
เธอผ่านมันไม่ได้ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังอาเธอร์ อ๋อ
You are no longer any use to
เธอน่ะ ฉันจะใช้เธอต่อไปไม่ได้แล้ว มึงอะมันต้องโดนหนูแดก
No.
ไม่นะ
Hugo, he mustn't see us.
ฮิวโก้
We have to, we have to get out of here, Amicia.
เราต้องออกจากที่นี่อเมเซีย
Afraid of the fire.
We'll put them out then. We need those rats.
เราต้องการเราต้องใช้หนูพวกนั้น อะไรนะ Rat are trapped in the ground
Where are you?
เราต้องดับไฟใช่ไหม เราต้องดับไฟใช่ไหม แป๊บหนึ่งผมคิดว่าเราต้องดับไฟครับ เสือกหมดอีก อ่ะ
They have to be here somewhere.
ซ่อนไว้ แป๊บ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 
Can't keep running forever.
อ่ะ แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มัน boss fight ชัดๆ boss fight ชัดๆ boss fight ชัดๆวิ่ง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 ได้อยู่ ผมทำถูกไหมวะเนี่ย ไฟหมด เติมเชื้อเพลิง เอ้าเดี๋ยวหลังเข้าปะเนี่ย ให้ฮิวโก้ใช้แท็บเพื่อควบคุมหนูได้ เดี๋ยวนะ
Nothing. Ah, they move fast. Like roaches.
ฆ่ามัน โอ้ทำไมต้อง ทำให้ทำอะไรแบบนี้ด้วย เรียบร้อย กัดมัน เออ โอ้โห มันมีไฟ มันมีอีกไนท์มันมีอีกไนท์ เราต้องดับไฟ เราต้องดับไฟ เราต้องดับ ไฟ โอ้โห
Hide, Amicia.
เราต้องซ่อนอเมเซีย เล่นอะไรเล่า มานี่ มานี่ มานี่
The rats, Amicia. Kill them all.
We'll free more of them.
เราใช้ไม่ได้ว่ะ แป๊บนึงผมว่าเราต้องดับไฟเพิ่ม มันเข้าสู่เฟสสอง เอ่อ อันนี้ อันนี้ เออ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่นี่นี่ แป๊บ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  เกือบแล้ว ใช่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบจะฆ่าแกได้แล้ว ฆ่ามัน ไอ้ฆ่ามัน ไม่ได้ครับ มีไฟอยู่ เออ ไปเลยไปตรงนู้นก่อนลูก ผมว่าเราต้องดับไฟที่แขนมันก่อน โอ้โห มันดับ
See you, Amicia.
เขาต้องไม่เห็นพี่อามิเซีย อ๋อ ต้องซ่อนก่อนใช่ไหม แล้วก็โจมตีจากอีกฝั่งหนึ่ง ได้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 
Fast. Like roaches.
ขอเหอะ โอ้โห มันจุดไฟด้วยว่ะ เดี๋ยวมาจุดไฟแบบนี้ไม่เอานะ เออ นี่ไงดับไฟ ดับไฟไปสิ ดับไฟไปสิ
So you were hiding here.
ดับไฟไปสิ เออ แป๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่กดแท็บแบบนี้ เออ แป๊บนึง อ้ายอย่า มันจุดไฟได้ด้วยอ่ะ มันจุดไฟอีกแล้วอ่ะ โอเค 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 ผมว่าเราต้องมาจากข้างหลังตรงนี้ ใช่ไหมครับ
They have to be here somewhere.
จุดไฟจากข้าง หลังแบบนี้
What do you think you can do? You are nothing.
โอ้ย
I told you I'd fight.
กูเอ้ย สู้ยากมาก สู้ยากมากทุกคน ได้อยู่ เออ โอเค จัดการมันเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ สุดยอด เอาอีกเหรอ พวกมึงจะจุดไฟอีกแล้วเหรอ อือหือ อือหือ ไปลงนรกซะ
Bring hell.
ไปลงนรกซะ
No.
มึงนั่นแหละ ไปลงนรกซะ แป๊บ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 เข้าสุดท้ายแล้ว โอ้ อย่าเพิ่งหนู หนูไม่เอาลูก ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอาลูก ก้อนหินก็หมดแล้วด้วย นี่ไงมาเติม มาเติม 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 เราต้องดับไฟ ดับไฟให้เขาได้ เออ ดับไฟ
Amicia, quickly!
แป๊บหนึ่ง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  ผมว่าเราตีจากข้างหลังได้ แบบนี้ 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 นี่นี่นี่ อ่ะ เรียบร้อย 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 ไป นายนะจบแล้ว นายนั่นแหละจบ สุดยอด จัดการมัน เออ เออ โอ้ หัวใจแทบหยุดเต้น
Amicia!
อามิเซีย อาเธอร์ตาย อาเธอร์แม่งโดนแทงทะลุถึงหลังเลย
No, no!
แทงทะลุหัวใจ
Arthur!
โอ้โห
I'm going to kill him.
ฉันจะฆ่าเขา
I'll tear them apart.
ฉันจะเฉกพวกมันชิ้นๆ
Mélie,
เมลี่ฉัน
Just shut up, all right?
หุบปากไปโอเคไหม
Stop it, please.
I'll kill them all.
หยุดนะ ฉันจะฆ่าพวกมันทั้งหมด
Burn their fucking banner!
Mélie,
ฉันจะ เผาเผาไอ้
you'll never make it.
เผาพวกมันทั้งหมดเลย
What about you? You're just gonna stand there.
อะไรล่ะ เธอจะยืนเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
Look!
ดูสิ
You don't know what you're saying.
เธอไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรอยู่
Killed!
พวกเรากำลังจะโดนฆ่า คนที่ไอ้ทีละคนทีละคน เขาเอา
Father!
พ่อของเธอ น้องชาย น้องชายฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
She's right.
เธอพูดถูกแล้ว
Amicia.
อามิเซีย
This is crazy.
นี่มันบ้า มากเลยนะ
Five of us.
ห้าคนเนี่ยนะ
Against...
ทั้งหมด เอ่อจะ
Against an army.
I think there are a lot more of us now.
เอ่อ เพื่อที่ จะสู้กับทั้งกองทัพเลยเนี่ยนะ
Has... Has he passed the threshold? Yes,
เขาผ่าน ขั้นตอนนั้นแล้วใช่ไหม
I believe so.
ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ
Hugo,
ฮิวโก้
what do you want to do?
เธอต้องการที่จะทำ อะไร
Want to save Mommy.
ต้องการช่วยแม่
That changes a lot of things.
Even if it kills us,
ถ้าเรา
what have we got to lose?
โดนฆ่าทั้งหมดแล้วก็เราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
Us? Nothing. But Vitalis.
ทั้งหมดเลย
Now we can stop him.
เราสามารถจุดเขาได้แล้ว
So let's go.
งั้นไปกันเถอะ
To the death.
เพื่อความเอ้ยสู่ความตาย ฮิวโก้ ประสานมือ
To the death.
โอ้ ลุ้นชิบเป่งเลย โอเค ตัดตาม chapter นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ